มาเจอกันอีกแล้วร้านเฮ้ยปังป่ะนะครับโอ้ขายดีจริงจังร้านนี้ทุกคน นี่ไม่มีวางแล้ว เขามีกันนะครับสามหกหกเจ็ดอย่างตอนนี้เหลือ สามอย่างทอดไม่ทันนะครับทุกคนนะ ชิ้นใหญ่เบิ่มๆขนาดนี้นี่เป็นรูอย่างนี้นะก็คือสิบบาทนะครับที่น้องเขากำลังคลุกก็เรียกปังเกลียวนะครับเรียกว่าคลุกนะครับ น้ำตาลเบเกอรี่นะครับก็สิบบาทคลุกหรือไม่คลุกก็ได้บอกน้องเขาได้เลยนะครับร้านนี้นะครับ ร้านเฮ้ยปังป่ะ อืมน้องเขาขำเลยนะครับผมพูดเลยบอกให้เลยว่าไม่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่น้องขอจบคลิปหน่อย ขอจบคลิปชื่อร้านหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นไม่สมบูรณ์นะครับ เออ
ใส่น้ำตาลไหมคะ
นี่ นี่เทคนิคการการคลุกตอนนี้ ผมชอบมากเลยนะครับเขย่าเขย่าเขย่า เดี๋ยวเรามีนะครับการจบคลิปของน้องนะครับ ท้ายคลิปเขาจะบอกชื่อร้านนะครับบอกให้เลยว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ โอ้ย นี่ล้นถุงอ่ะนี่ทุกคน ใหญ่แค่ไหนอะล้นถุงอะนะครับห้าชิ้น ตลาดมีนบุรีนะครับมาเจอมาเจอกันได้ทุกวันเลยนะครับทุกคน
ไม่คะ
กำลังเทลงไปนั่นก็คือนะครับเป็น ไส้กรอกฮอทดอกฮอทดอกนะครับทุกคน
อันนี้สองอันนี้สองใส่น้ำตาลไหมคะ ไม่ใส่ค่ะพี่เอาอันนี้ อย่างละสอง เออไส้กรอกสองนะคะ อย่างละสอง อ่าถุงละสอง สิบมีหนึ่งนะคะครบสิบเลยไหมคะพี่ เอาเหรอได้เอาอันไหน
ลูกค้าเยอะมากแถวยาวไปนู่นเลยน้องเสื้อเขียวไปอีกนะครับ เลยเรียกว่าเลยร้านค้าอีกร้านหนึ่งไปเลยนะครับแล้วข้างหลังผมนี่ก็มีนะฮะ
โอเคค่ะได้
อันนี้หมดยังครับเนี่ยในที่ตั้งอยู่เนี่ย
หมดแล้ว
อันนี้คือหมดแล้วนะครับทุกคน เหลือที่วางอยู่นู้นสองกระบะสามกระบะเองใช่ไหม โอ้ หมดแล้ว
หนูเอาที่สองอัน
หมดไวมากนะครับ จะถึงลูกค้าคนนู้นไหมครับ
มานะคะ
คือเอกลักษณ์ของทางร้านนี้บอกตรงๆนะครับ ว่าเขาชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็สวยงามเขาทอดได้บอกให้เลยว่าสีนี้สม่ำเสมอเท่ากันนะครับ ไม่ดำไม่คล้ำไม่ไหม้เลยนะครับ แล้วก็น้องเขาอัธยาศัยดีขยันในการทำงานนะครับ ทุกคน
หยิบถุงเล็กมาไม่เป็นไร
เอ๊ะ
นะคะ ได้ค่ะใส่น้ำตาลไหมคะได้ค่ะ
โอ้แถวยาวเหยียด ทำอะไร อันนั้นหมดแล้วเหรอ ผมเห็นมองเข้าไป หมดยัง โอ้ แล้ว ดูแถวของจะหมดแล้ว
ใส่น้ำตาลไหมคะ ยี่สิบบาทค่ะเที่ยวไหนคะ เอาโดนัทสองอันขอบคุณมากนะคะ ได้ใส่น้ำตาลไหมคะ โอเค ได้ ปีหนึ่งเอาเป็นตัวไหนคะ โดนัทน้ำตาลสองนะคะแล้วก็ฟรีหนึ่งค่ะ พอดีสิบฟรีหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ เป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ชื่อร้านอะไรเอาแบบไม่ต้องเทคนะครับ เทคเดียวจบ เทคเดียวผ่านเลย
เดี๋ยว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 หนูจัดให้แป๊บนึง
เดี๋ยวหนูจัดให้
ขอบคุณนะคะ โดนัทสองอัน ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวรอน้องเขาขายก่อนนะครับ
ให้ต่อคิวนี้เลย ยี่สิบบาทค่ะขอบคุณมากนะคะโดนัทน้ำตาลไหมคะ
น้ำตาลเบเกอรี่เขานี่จะเป็นน้ำตาลเหมือนน้ำตาลฝุ่นนะครับเนื้อเนียนมากๆแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะหวานกำลังดีนะครับเขาเรียกว่าน้ำตาลที่เขาทำเบเกอรี่นะน้องเขาก็มาคลุก กับเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาจะสวยงามนะครับทุกคน เฉพาะน้ำตาลนี่วันกิโลฮะเนี่ย
ที่นี่อยู่ที่นี่ที่เดียวสามโลค่ะ
เฉพาะน้ำตาลเบเกอรี่เนี่ยนะ
ใช่
อย่างเดียวเลยก็สามโลเข้าไปแล้ว
ที่หนึ่งเอาไหนคะพี่ โดนัทน้ำตาลนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอาไหนดีคะ
ไม่ได้ตัดคลิปกันเลยนะครับทุกคนไม่หยุดจริงๆนะฮะเอ่อดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
โดนัทกี่ชิ้นคะ น้ำตาลนะคะ
จะมีไส้กรอกนะครับโดนัทเกลียวโดนัทมีรูนะครับ ไส้พายไก่นะครับอยู่ทางด้านโน้นแล้วก็ไก่หยองนะครับมีอะไรที่หมดแล้วเนี่ย
มีช็อกโกแลตกับปูอัด
ช็อกโกแลตกระปูอัดเราไม่เห็นอยู่บนร้านเพราะหมดไปแล้วนะฮะ
ร้อยห้าสิบบาทขอบคุณมากนะคะเอาไหนคะเอาโดนัทสองเกี๊ยวสองไปใส่น้ำตาลไหมคะ
นี่ขนาดขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ทัน เหลือกระบะเดียวใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อเลยสองกระบะ กระบะมีกี่ชิ้นนะ
โดนัทมียี่สิบค่ะ
นี่เหลือสรุปว่าเหลือก็ไม่ถึงยี่สี่สิบห้าสิบเองใช่ไหมโอ้ ฟ้ายังไม่มืดเลยทุกคน แล้วจะยกร้านออกได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
มันอยู่ตรงกลางเขาเลยอ่ะ
โอเค สองชิ้น คุณพี่เอาไหนบ้างนะเมื่อกี้
เอาเกี๊ยวสองค่ะโดนัทสาม
ได้ค่ะ
น้ำตาลหก
มาดูกันนะครับว่าไม่มืดหมดได้ยังไงนะครับ
เกี๊ยวสองโดนัทสามเนาะ เก็บได้สองวันค่ะ ขนมอยู่ได้แค่สองวัน เพราะว่าไม่มีสารกันบูด
พายหมดแล้ว
ห้าสิบบาท
ลูกค้าเดินมาข้างหลังได้ยินไม่มีพายเลยวันนี้พายหมดไปแล้วทุกคน